ผัดเห็ดโคนแบบบ้านๆอาหารจานเด็ด อาหารแบบอีสานบ้านเฮาครับ เห็ดโคนหรืออีกชื่อเห็ดปลวกครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้บ้านไร่ใจพอเพียง ขอนำพี่น้องมาผัดเห็ดโคนครับ ซึ่งเก็บมาได้อีกแล้วหลังสวนวันนี้ครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ วันนี้โชคดีเก็บเห็ดโคนได้สดๆอีกแล้วครับ ในสวนหลังบ้านครับ วันนี้กะว่าจะผัดเห็ดโคนครับ ไปดูสูตรวิธีทำครับ วิธีทำและส่วนประกอบผัดเห็ดโคนแบบบ้านๆครับ 1. เตรียมเห็ดโคน 2. ใส่น้ำมันพืชในกระทะตั้งไฟพอร้อน 3. ใส่กระเทียมพริกสดตามด้วยเห็ดโคน 4. เติมเครื่องปรุงรสน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมก็ได้ครับ ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ เพราะว่าเห็ดโคนมันอร่อยในตัวอยู่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ